สวัสดีค่ะ บันทึกยามหลอนก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมินก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังกันอีกเช่นเคย แต่ก่อนไปรับฟัง แอดมินอยากขอกำลังใจ ให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ช่องบันทึกยามหลอนหน่อยนะคะ เพื่อนๆเคยไปเข้าค่ายกันไหมคะ วันนี้แอดมินมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับค่ายพักแรมให้เพื่อนๆได้ฟัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังกันค่ะ
พวกเอ็งเคยได้ยินเรื่องของน้ำฝนไหม
เสียงพี่โอมที่นั่งข้างกองไฟเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้นช้าๆ เขามองไปยังกลุ่มต้นสนที่สั่นไหวเพราะลมกลางคืน ราวกับกำลังทบทวนอะไรบางอย่างในหัว
เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ 3 ปีก่อน ตอนที่ค่ายปลายฝันยังเปิดรับนักเรียนมาเข้าค่ายหน้าหนาวอยู่
น้ำฝน เด็กผู้หญิงม.5 จากโรงเรียนดังในกรุงเทพ เธอเป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยพูดจา มักชอบนั่งจดอะไรบางอย่างในสมุดเล่มเล็กๆ ของตัวเองเสมอ เธอมากับเพื่อนอีก 5 คน ตั้งใจจะมาเก็บประสบการณ์ก่อนสอบเข้ามหาลัย ตอนนั้นมีเด็กเข้าค่ายประมาณ 40 คน ทุกคนตื่นเต้นสนุกสนานกับกิจกรรม ทั้งเดินป่า จุดไฟ แคมป์ไฟ แต่ก็มีบางอย่างเริ่มแปลกตั้งแต่คืนที่ 3 พวกเพื่อนในเต็นท์ของน้ำฝนเล่าว่า คืนนั้นน้ำฝนสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เธอได้ยินเสียงบางอย่างดังอยู่หลังเต็นท์ เสียงหวีดสูง ยาว แล้วเงียบ แล้วก็ดังอีก เธอพยายามปลุกเพื่อน แต่ไม่มีใครขยับแม้แต่คนเดียว เหมือนทุกคนตกอยู่ในภวังค์ น้ำฝนเลยแง้มเต็นท์ออกไปดูด้วยตัวเอง ตรงข้ามกับเต็นท์ของเธอ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ สวมชุดนักเรียนเก่าจนซีด ผมยาวปลกหน้า ยืนนิ่งอยู่ตรงขอบลำธารเล็กๆ ไม่ไกล น้ำฝนเล่าว่า เธอจ้องอยู่นานและกำลังจะทัก แต่สิ่งที่ทำให้เธอหนาวสะท้านจนหายใจไม่ออก คือเด็กคนนั้นไม่มีเงา เงาตัวเองไม่ตกบนพื้นเลยแม้แต่นิดเดียว หลังจากคืนนั้น น้ำฝนเริ่มแปลกไป เธอไม่พูดกับเพื่อน ไม่ร่วมกิจกรรม เอาแต่นั่งเขียนอะไรลงสมุด และหันไปมองต้นไม้ลึกเข้าไปในป่าทุกครั้งที่มีเสียงหวีด และในตอนกลางวัน เธอเดินไปที่หน้าผาเล็กๆ ที่ไม่ใช่เส้นทางกิจกรรมทุกวัน มีคนในค่ายเห็นเธอคุยกับใครบางคนอยู่ตรงนั้น แม้จะไม่มีใครอยู่กับเธอเลยก็ตาม
เรื่องยิ่งหนักขึ้นในคืนที่ 5 เพื่อนในเต็นท์ของน้ำฝนตื่นขึ้นมากลางดึก พวกเขาพบว่าเต็นท์เปิดออก ถุงนอนของน้ำฝนว่างเปล่า เธอหายไป ทั้งค่ายช่วยกันตามหาทั้งคืน และพบรองเท้าของเธออยู่ตรงขอบหน้าผา พวกพี่ค่ายพยายามบอกว่าเธออาจจะเดินพลัดตกไปตอนหลงทาง แต่ไม่มีร่องรอยการตก ไม่มีเสียง ไม่มีศพ ไม่แม้แต่รอยเลื่อนของดิน เหมือนเธอหายไปในอากาศ หลังเหตุการณ์นั้นค่ายถูกปิดเงียบ ไม่มีใครพูดถึงอีกเลย แต่พี่โอมซึ่งเป็นหนึ่งในพี่ค่ายปีนั้น ยังคงจำเหตุการณ์ได้ไม่ลืม
ที่แปลกคือ
เขาหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งจากสมุดบันทึกเก่าๆขึ้นมาชูให้ดู เป็นลายมือของน้ำฝน เขียนด้วยปากกาหมึกดำที่ดูซีดแล้ว กระดาษมีรอยเปื้อนโคลน และเหมือนจะเปียกน้ำบางส่วน
ตอนแรกหนูแค่เห็นเธอ แต่พอคืนที่3หนูเริ่มได้ยินเสียงเธอในหัว เธอบอกว่าเหงา บอกว่ารอใครสักคนมานาน ถ้าไม่มีใครอยู่ด้วย เธอจะไม่ยอมปล่อยให้ใครกลับไปจากที่นี่ได้อีก
มีข่าวลือว่าเด็กหญิงในชุดนักเรียนที่น้ำฝนเห็น เคยเป็นคนในค่ายรุ่นแรก เธอหายตัวไปในปีเปิดค่าย หนึ่งในกิจกรรมเดินป่าที่ยังไม่มีการวางแผนดีพอ เธอพลัดหลงในพายุป่า แล้วไม่เคยมีใครเจอร่างของเธออีกเลย บางคนบอกว่าเธอตายเพราะพี่ค่ายพาออกนอกเส้นทาง บางคนว่าพี่ในค่ายพยายามปิดข่าว แต่เรื่องที่พี่โอมเชื่อคือ เธอยังอยู่ตรงนั้น ยังอยู่ในเขาปลายฝัน และยังรอเพื่อนคนใหม่อยู่เสมอ พี่โอมพูดจบแล้วเงียบไป ไม่มีใครในวงรอบกองไฟพูดอะไรเลยสักคน จนลมเย็นๆวูบหนึ่ง พัดมาจากป่าทึบด้านหลังทำให้เปลวไฟในกองไม้สั่นไหว และใครสักคนในกลุ่มก็ก้มลงไปมองกระเป๋าตัวเอง มีเศษผ้าขาวเปื้อนโคลนผืนหนึ่งวางอยู่ตรงนั้น เย็นชื้น เหมือนเพิ่งถูกวางลงไม่กี่วินาทีก่อน ผมนั่งฟังพี่โอมเล่าเรื่องของน้ำฝนอยู่เงียบๆ ราวกับถูกสะกด ตอนนั้นไฟในกองเริ่มมอดลง ใบไม้แห้งปลิวว่อนตามแรงลม และเพื่อนๆรอบวงก็เริ่มแยกย้ายกันเข้านอน แต่ผมกลับรู้สึกเหมือนหัวใจยังเต้นแรงอยู่ในอก ผมไม่รู้ทำไมถึงยังอยู่ต่อหลังจากนั้น อาจเป็นเพราะความกลัว หรืออาจเป็นเพราะความอยากรู้ คืนนั้นผมกลับเข้าเต็นท์แต่หลับไม่ลง เสียงกิ่งไม้เสียดสีกันนอกเต็นท์ดังกรอบแกรบ ราวกับมีอะไรบางอย่างเดินวนอยู่รอบๆ และเมื่อผมพลิกตัวหันหน้าไปอีกด้าน ผมก็เห็นสิ่งที่ทำให้เลือดในร่างเย็นเฉียบ สมุดบันทึกเล่มเล็กสีเทาวางอยู่ข้างหมอนของผม ผมแน่ใจว่าไม่มีใครในกลุ่มผมมีสมุดแบบนี้ มันเก่าและมีรอยขีดข่วนเล็กๆ ตรงมุมปก ผมลังเลอยู่พักใหญ่ก่อนจะเปิดดูหน้าข้างใน ข้อความแรกที่เจอเขียนด้วยลายมือผู้หญิง ตัวหนังสือเรียบแต่สั่น
คืนนี้เงียบอีกแล้ว เพื่อนๆหลับหมด เหลือแค่เธอที่ยังฟังฉันอยู่
ผมรู้สึกเหมือนถูกจ้องจากทุกทิศ แต่มันไม่มีใครเลยนอกจากผมในเต็นท์นั้น หน้าถัดไป
ฉันอยู่ไม่ไกลหรอก เดินออกไปข้างลำธารแล้วเลี้ยวตามทางซ้าย จะเจอฉันที่ต้นสนใหญ่
ผมวางสมุดลงทันที ขนที่ต้นแขนลุกครึบ แต่ไม่รู้ด้วยแรงผลักดันจากอะไร ผมตัดสินใจหยิบไฟฉายแล้วค่อยๆเดินออกจากเต็นท์ ทุกย่างก้าวบนพื้นดินชื้นๆนั้น ราวกับเสียงมันดังผิดปกติ ป่าเงียบผิดธรรมชาติ แม้แต่ลำธารที่เคยไหลเสียงดังอย่างนิ่งเฉย ผมเดินไปตามทางในสมุด ข้างหน้ามีต้นสนต้นหนึ่งใหญ่กว่าต้นอื่นๆ รากของมันแผ่กว้างเกือบคลุมพื้นที่รอบนั้น และที่ตรงนั้นผมเห็นคนคนหนึ่งนั่งอยู่ พิงลำต้นเงียบๆ เด็กผู้หญิงผมยาว ใส่ชุดนักเรียนซีดเก่าๆ เธอนั่งกอดเข่าก้มหน้า เหมือนไม่รู้ตัวว่ามีคนอยู่ใกล้ ผมรู้ว่าควรถอยกลับ รู้ว่าควรวิ่ง แต่ขาผมกลับไม่ยอมขยับ แล้วเธอก็พูด เบาๆ
ฉันหนาว อย่าเพิ่งไปนะ
เสียงของเธอไม่เหมือนเสียงคนพูด มันเหมือนเสียงที่ลอยมากระซิบข้างในหัว ผมรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่เด็กผู้หญิงธรรมดา ผมอยากถามเธอว่าใช่น้ำฝนหรือเปล่า อยากถามว่าเธออยู่ที่นี่มานานแค่ไหน แต่ลำคอผมแห้งผากและเสียงของผมไม่ยอมออก เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ และในแสงไฟฉายที่สั่นไหว ผมเห็นใบหน้าของเธอ ซีดเหมือนคนจมน้ำ ริมฝีปากแห้งแตก ดวงตากลวงลึก จ้องผมอย่างว่างเปล่า
เธอมาแทนเขาใช่ไหม น้ำฝนรอใครมานานแล้ว
หัวใจผมเต้นกระแทกอก ผมไม่รู้ว่าเขาที่เธอพูดถึงคือใคร หรือเธอที่พูดอยู่นี่คือน้ำฝนเอง หรือบางอย่างที่มาก่อนน้ำฝน ทันใดนั้นเสียงหวีดสูงก็ดังขึ้นจากหลังต้นสน ยาวและแหลม ราวกับมีบางอย่างกรีดผ่านอากาศ เงามืดบางอย่างพุ่งผ่านข้างตัวผมเร็วมาก ผมสะดุ้งจนไฟฉายหล่นจากมือ ภาพสุดท้ายที่เห็นคือเธอกำลังยืนห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าว ยิ้มให้ผม ยิ้มที่ไม่มีความสุข ไม่มีอารมณ์ แค่ยิ้ม เพราะได้ใครสักคนมาอยู่ด้วยอีกคืน ผมตื่นมาอีกทีในตอนเช้า ที่ข้างลำธาร ไม่มีใครรู้ว่าผมไปไหนมา ไม่มีรอยเท้า ไม่มีสมุด ไม่มีอะไรเลย เหมือนทุกอย่างคือฝัน
แต่สิ่งที่ติดตัวผมกลับมา คือ กลิ่นโคลนเปียกๆบนปลายเสื้อ และชื่อของผมที่ถูกเขียนไว้ในหน้าสุดท้ายของสมุดบันทึก ด้วยลายมือที่ไม่ใช่ของผม ชื่อผมคือพัด ผมไม่ใช่ใครสำคัญ ไม่ใช่พี่ค่าย ไม่ใช่คนสนิทของน้ำฝน ผมแค่คนที่บังเอิญเหลือรอดจากคืนนั้น คืนที่เธอมาเยือน หลังจากผมพบเธอใต้ต้นสน และเสียงกระซิบของเธอไหลเข้ามาในหัว ผมก็หมดสติไป แต่ก่อนที่สติจะดับวูบ ผมเห็นภาพหนึ่ง ภาพของเด็กผู้หญิงในชุดนักเรียนกำลังยื่นมือออกมาอย่างช้าๆ แต่ไม่ใช่จะพาผมไป เธอยื่นสมุดบันทึกเล่มหนึ่งให้ เล่มเดียวกับที่ผมพบข้างหมอนคืนนั้น ผมตื่นขึ้นในเช้าวันถัดมา ร่างกายเปื้อนโคลน เสื้อเปียกน้ำ แต่ไม่มีบาดแผล สมุดยังอยู่ข้างตัว แต่เมื่อผมเปิดดูอีกครั้ง ทุกหน้าว่างเปล่า ไม่มีแม้แต่ชื่อของน้ำฝน ผมเก็บมันกลับมาจากเขาปลายฝัน และใช้เวลาหลายเดือนหลังจากนั้น ค่อยๆค้นหาข้อมูลของคดีเด็กหายในค่าย จากน้ำฝน ผมได้เจอชื่อของเด็กอีกสองคนก่อนหน้า หนึ่งในนั้นคือแพรวา เด็กหญิงรุ่นค่ายแรกเมื่อ 10 ปีก่อน ที่เคยหายสาบสูญไปแบบไม่มีร่องรอย อีกรายชื่อหนึ่ง ไม่มีในข่าว ไม่มีในระบบ แต่ผมพบจากสมุดที่พี่ค่ายเก็บไว้ เด็กชายชื่อธนา คนที่เคยเห็นแพรวาเป็นคนแรก ก่อนจะหายไปในเช้าวันที่สอง ผมเริ่มเชื่อว่าสิ่งที่ผมเจอคืนนั้น ไม่ใช่แค่ผี ไม่ใช่แค่เงา แต่คือจิตที่ยังไม่ไปไหน วิญญาณที่ถูกพันธนาการด้วยความเจ็บ ความกลัว และการลืมเลือน พวกเขาติดอยู่ในที่นั้น เพราะไม่มีใครเห็นพวกเขาจริงๆ ผมเลยตัดสินใจกลับไปอีกครั้ง1 ปีหลังจากคืนนั้น พร้อมกับสมุดของน้ำฝนและชื่อของเด็กทั้งสาม ในคืนพระจันทร์แรม ผมเดินไปยังต้นสนต้นเดิม เงียบ ลมเย็น กลิ่นดินเดิมกลับมา ผมนั่งลงบนรากไม้ กางสมุดออก และเริ่มเขียนด้วยลายมือของตัวเอง
น้ำฝน แพรวา ธนา ถ้าพวกเธอได้ยิน ฉันมาเพราะสัญญา ไม่ใช่เพื่อพากลับ แต่เพื่อปล่อย
ผมเขียนซ้ำอยู่แบบนั้นจนลมรอบตัวเปลี่ยน เสียงหวีดไม่ดังเหมือนเดิม เงาของเด็กสามคนค่อยๆปรากฏ ไม่ใช่ในแบบที่น่ากลัว ไม่ใช่ผมยาวหน้าซีด แต่ในแบบที่พวกเขาเคยเป็น ยิ้มอ่อนๆบนใบหน้าของแพรวา แววตาเศร้าลึกของธนา และน้ำฝนที่เดินมาหยุดตรงหน้าผมเงียบๆ เธอเอื้อมมือมาแตะสมุดแล้วพยักหน้าเบาๆ
ขอบคุณนะ คะ
แล้วทั้งสามคนก็หายไปในหมอก ผมกลับออกมาจากป่าคืนนั้น ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เมื่อผมหันกลับไป ต้นสนต้นนั้นเริ่มมีใบเขียวขึ้นมาอีกครั้ง ราวกับสิ่งที่ถูกกักไว้ ได้รับการปลดปล่อยแล้ว
ผมไม่เคยกลับไปที่เขาปลายฝันอีก แต่ทุกปีในคืนเดียวกัน ผมจะจุดเทียนสามเล่ม วางไว้ที่หน้าต่าง เพื่อให้แสงนำทางพวกเขาไปไกลกว่านี้
ก็จบลงไปแล้วนะคะ กับเรื่องเด็กค่าย ไว้แอดมินจะหาเรื่องมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณสำหรับกำลังใจที่เพื่อนๆมีให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ